สวัสดีครับสวัสดียามเช้าตรู่ FARMGRU ฟาร์มแอนด์โฮมสเตย์วันนี้เรามาติดตามแตงโมขึ้นค้างกันครับ ว่าเขาเนี่ยถึงไหนแล้ว จากเดิมทีก็ยังแบเบาะนะครับ แต่ตอนนี้ เริ่มแล้วครับ เริ่มห้อยต่องแต่งแล้วครับ เริ่มนอนเปลครับเนี่ยครับ ซึ่ง ยังไม่ได้ถึงทุกต้นทุกลูกนะครับ ก็พยายามที่จะ ทยอย ขึ้นเปลกัน ซึ่งถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าแตงโมเนี่ยเขาขั้วเขาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างเปราะนะครับ ฉะนั้นเองเนี่ยเราจะต้องพยุงเขานะครับ ให้เขาขึ้นเปลนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ทยอยขึ้นเปลแล้วครับ สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ตอร์ปิโดครับ ออกแนวหวานกรอบครับ ค่อนข้างหวานอยู่พอสมควร เคยชิมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ มันจะมีอยู่2สายพันธุ์ฮะ สายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็น สายน้ำผึ้ง นะครับ ปึ๊บ นี่แหละครับ สายพันธุ์นี้ ก็จะเป็นสายน้ำผึ้ง โอเค ตอนนี้ก็กำลังสวยงามครับ อีกสัก 2-3 อาทิตย์ก็จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ FARMGRU ฟาร์มแอนด์โฮมสเตย์ก็ยินดีต้อนรับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ FC ทุกท่าน นะครับ วันนี้ ลาก่อน บ๊ายบาย ค่อยพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ